เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อะไรคะ
นี่
ทำไมอยู่ๆเด็กจิ๋วมาชอบอีซูซูอ่ะ
ไม่ใช่
แม่บอกแล้วว่าน้องพิมพ์เอาตราอีซูซูมาติดบ้านทำไม
เดี๋ยวติดหัวนอนเลยเหรอ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ตาอีซูซู
นี่ เขาเอากล่องเขาก็ทำอย่างนี้เนี่ยประดิษฐ์กล่องเองโดยมีไอตาอีซูซูเนี่ยเต็มไปหมดเดี๋ยว
เพื่อ
ไม่ใช่ตาอีซูซู
เขาโกรธแล้วก็ เนี่ยมีทำบล็อกเอาไอกันกระแทกแล้วก็เจาะบล็อกเลยไอการ์ดนี่ใส่เข้าไปอย่างนี้
หู
เขาเจาะเอง
การ์ดคืออะไรฮะ
มันเขาเรียก
โลโมการ์ดค่ะ
มันเป็นการ์ดอะที่มันมีรูปศิลปินน่ะ
ให้ใครซื้อให้เขา
แม่เนี่ยแหละ
ของแบ็คพิงก็มีของ
เอ้า
35 บาท
อะไรก็มีแบบของวงแบบ
อุ้ยเดี๋ยวโดนด่าเราของปลอมสิใช่ไหม35 บาทเนี่ย
มันมีของจริงด้วยเหรอ
ไม่รู้น่าจะมีมั้ง
ก็แม่ search ดูก็เจอแต่ราคาเนี้ยไม่รู้เหมือนกันมีของจริงไหม
มันมี 27 บาทมี15 บาทด้วยค่ะ
<laughs> ไหนไหนดูซิเป็นรูป
ไม่รู้หรอก คือไอเนี้ยมันเป็น BTS
ทำไมถึงใช้โลโก้อีซูซุอะ
ไม่ใช่รถไฟฟ้านะตอนแรกบอก BTS BTS แม่ก็รถ BTS เหรอไม่ใช่มันเป็นวง เกาหลีชื่อ BTS
แต่วงนี้ป้าเคยยินชื่อมา3-4 ปีแล้วนะ
เฮ้ยนานขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เห็นไหมเขาดังมาก
ตั้งนานแล้วแต่ไม่จิ๋วเพิ่งมารู้จักเหรอฮะ
หนูก็ไม่ได้เพิ่งมารู้จักค่ะ
เพลงอะไรไหนร้องซิเพลง เขาร้องเพลงอะไร
มีหลายเพลงเลยค่ะ
อ่ะยกตัวอย่างถ้าเป็นแฟนก็ต้องร้อง
เพลง
ได้
Boy with Love ก็ได้ค่ะ Oh my my my, oh my my my, you get me high so fast 내 좀 많은 게 하고 싶어. Oh my my my, oh my my my, you get for something right. I took in my eye
มันก็เคยได้ยินนะ
ก็ได้ยินจากเขานี่แหละ
เห็นไหม มันดังมากเลย
แล้วเพลงที่ดังๆอ๋อไอเพลงนั้นที่หนูชอบ เปิดในรถอะไรนะที่ชอบเปิดในรถอ่ะ
Fake Love มันก็มีหลายเพลงค่ะ เพลง DNA เพลง
Stay go Stay go
On เพลง Stay Gold แต่
อ๋อ
Stay Gold หนูร้องไม่แต่เนื้อมันอาจจะผิดนะคะที่ร้องอ่ะหนูไม่มั่นใจเพราะว่า
เขาบอกว่า army แม่ก็คืองงว่า army คืออะไร army ก็คือกองทัพใช่ไหม
ไม่ใช
แต่เขาบอกว่า
่
army อ่ะเขาไว้เรียกกลุ่มที่เป็นแฟนคลับของวง BTS
สนุกเป็นเหรอฮะ
เป็นเขาบอกเขาเป็น army ด้วย
เฮ้ย
และดากับ
สถาปนาตัวเองได้เหรอ
แล้ววันนั้นลงรูปน้องพิมพ์ที่ไปเที่ยวที่อินเตอร์คอนพัทยาใช่ป่ะแล้วเขาไปทำงานประดิษฐ์ที่พี่ให้ทำเนี่ยเขาให้เด็กทำระหว่างพ่อแม่กินข้าวเด็กก็ควรจะวาดเป็นการ์ตูนโดเรมอนโดเรมี่นกหมาหมูหมากาไก่หรืออะไรเจ้าหญิงเจ้าหญิงวาดเป็น BTS ใช่ไหมแล้วก็เลยมีคนมาเมนว่าอุ้ยน้องพิมพ์อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ด้อมเดียวกัน ใช่ไหม อยู่ด้อมเดียวกัน
อยู่เลยนะ
มันไม่ใช่
เป็นอาร์มี่เหมือนกันศัพท์เด็กนี่แม่ก็งง
ด้อม
คิงดอมอ่ะอยู่คิง
ด้อมอะ
อ๋อ
ด้อมอะไม่รู้จักแต่อาร์มี่รู้ด้อม
ดอมเดียว มีเด็กมาเขียนอย่างเงี้ยแม่ก็ไม่เข้าใจอ่ะนะคะแม่ก็ไม่ได้อยู่เป็นแก่มากแล้วเนี่ย
ไม่น่าจะใช่ศัพท์ของ
<laughs> ห่างไกลจากวัยรุ่นทั้งหลายแหละอันนี้อะไรไม่รู้
เดี๋ยวจิ๋วทำไมไม่พกรูปพ่อรูปแม่ลูก
นี่
ในกระเป๋าตังค์
มีรูปพ่ออยู่เหรอ
แม่จะ <laughs> ไม่มี รูปนี่แล้วโมโหมากเลยกระเป๋าตัง กระเป๋าสมิเกิลดีๆเอาปากกา
เฮ้ยเดี๋ยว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 
permanent ไปเขียน
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูก่อนดิ
มันลบได้
ไม่ได้เลย
มันลบไม่ได้ไงมันเป็นปากกาเนี่ยคิมแท
แท
ยอง เหรอ
แท
คิมแทยวง
คิมแทยอง
แย่เล่นขอโทษคิมแทยองวีเขาบอกว่าคนนี้ชื่อวีแล้วมีคนบอกว่าน้องพิมพ์ช
คิมแทแท
อบวีเหรอแทแท คือแทยองกับแทแทคนเดียวกันไหม
แทคนเดียวกันค่ะมันเรียกได้สองอย่างบางคนก็เรียกแทยองบางคนก็เรียกแทแท
แล้วทำไมแทแท เนี่ยเขียน Army V BTS อะไรเนี่ยดูสิ
เนี่ยดู
นี่เขียนว่า Love อะไรไม่รู้
แล้วดูดิมีรูปป๊าอยู่บ้างไหมครับมัน
ไม่มี จะมีได้ยังไงเรา เมื่อก่อนยังมีห้อยรูปป๊าป๊าบ้างเดี๋ยวนี้จะมีที่ไหน
เรมเรมเรม
แล้วมีการเอารูปมาให้แม่ดูนะเนี่ยอย่างเงี้ยแม่ดูดิคนไหนน่ารักสุดคนไหนหล่อสุดโอ้โหแม่บอกว่าแย่แล้วลูก สำหรับแม่ทุกคนหน้าตาเหมือนกันหมดแม่แยกไม่ออกใครเป็นใคร
น่าเห็นไหม
แม่แยกไม่ออกเลยจริงๆแล้วก็โมโหใหญ่ละเที่ยวไปให้พี่ที่ออฟฟิศดูพวกอีกบพวกอะไรเงี้ยว่า
ใคร ใครแยกออกบ้างคะ
คนไหนอะไรเงี้ยทุกคนก็จะมึนงงหน้าเหมือนกันหมดเลย
มันเหมือนกันตรงไหน
อ่ะป๊าดูความแตกต่างนะคนนี้ดูให้ชัดๆสิยังไม่ทันเห็นเลยค่ะลูกคนนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้ชูก้า ชูก้าค่ะ
ชูก้า เนี่ยก็ชูก้าหน้าเหมือนกันเมื่อกี้เลยโอ้ยถูกด้วยป๊า
ใช่ใช่ อันนี้ RM
โอ้โหหน้ายังไม่รู้ว่าเป็นคนไหนเอามือมาปิดหน้าอีกอันนี้ก็ชูก้า
RM
เอาละ
แค่
คนนี้วี
RM
<laughs> ป๋าดูออกไหม
คันนี้ J-Hope
ฮะ
J-Hope
เจโฮป เจโฮปหน้าคนเจโฮป
โอ้ยเด็กจิ๋วเว้ยไม่นึกเลยว่าจะมาถึงวันนี้
เป็นไงล่ะ ตอนแม่อยู่มัธยมสมัยก่อนนะแม่จะชอบวงเฉลียง
ฟังชื่อก็รู้ว่าโบราณมากอะ
ก็สมัยกี่ปีแล้วอะป๋าก็ชอบเฉลียงแล้วแม่ชอบพี่จุ้ยมากสุบุญเลี้ยง แล้วแม่ก็เอารูปพี่จุ้ยสุบุญเลี้ยงเนี่ยไว้บนหัวเตียงอากงบอกว่าอะไรวะไม่เห็นมันจะเอารูปพ่อแม่ไว้ <laughs> พูดแบบนี้เลย เนี่ยไม่เห็นมันจะเคยเอารูปพ่อแม่ใส่กล่องหัวเตียงไว้แบบนี้เลยแล้วป๋าก็พูดกับพิมพ์แบบนั้น ใช่ไหม เหมือนเป๊ะเลยแล้วก็แบบว่าเขาไปงานหนังสือเขาเขียนหนังสือด้วยไงเขาตามไปเดินตามขอลายเซ็นอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
โอ้โหหนูก็อยากจะไปทำแบบนั้นแต่คือจริงๆถ้าไม่ติดว่าเป็นถ้าไม่ติดว่ามีโควิดแล้วป่านนี้หนูไปแล้วค่ะ
นี่ทำไม่ได้ไงอยู่เกาหลี ไปไหน
เกาหลีอะ
ไปเกาหลีไปหา BTS
โอ้
ไปงานเหมือนแบบว่าแฟนมีตอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนไปเกาหลีก็ไม่เห็นจะไปนี่เลย
ก็หนูไม่รู้ไม่รู้จัก
ตึก อะไรนะพวกตึกศิลปินนะ
อันนี้เขาอยู่ค่ายอะไร
YJ
นะ
ค่าย Big Hit ค่ะ
กระเป๋าเนี้ยพอดีว่าไปคิดขับโรงแรมอินทรพัทยา <laughs> ที่อยู่คิดขับบอกว่าอ๋อน้องพิมพ์ชอบ BTS เหรอแล้วหายไปข้างหลังแล้วทำกระเป๋าออกมาบอกว่าก่อนน้องพิมพ์พี่ก็มีทำให้คนอื่นไปหลายคนแล้วคือมีเด็กอะไปเล่นคิดขับอะคือยังเป็นเด็กอยู่อะแล้วก็ชอบ BTS เนี่ยหลายคนอ่ะอันนี้ยังไม่ได้บอกเลยว่าไอ้กล่องเนี้ยเขาทำจากอะไรเนี่ยตรงเนี้ย เขาก็คือเอากระดาษแข็งทำนานมากเลย นึกว่าอะไรเอากระดาษแข็งมาตัดเป็นอย่างเงี้ยแล้วเอาดักเทปมาพัน
หาเปลืองนักเทปสิ
สองอันประกบกันด้วยนะคะสองอันปึ๊บสองอันปุ๊บแล้วก็พันพันพันแล้วก็
เปลื รื่องมาก แล้วตอนกรีดนี่กรีดไปบนโต๊ะไม้ที่โต๊ะห้องโฮมเลยแม่กรีดลั่นเลยโต๊ะเป็นรอยก็ ยินดีต้อนรับมือใหม่หัดติ่งสู่วงการเป็นอาร์มี่นะคะใครที่เป็นอาร์มี่เหมือนน้องพิมพ์ก็
ไม่หัด
ชี้แนะด้วย
มา
ลากันไปก่อนเก็บของใส่กระเป๋า
ก็ลากันไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย